สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสุดยอดการต่อสู้แห่งท้องทะเล เตรียมตัวให้พร้อมเจอกับศึกหยุดโลก ฉลามไนกี้ปะทะเน็ต ฉลามไนกี้ของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับทุกคน ดูรองเท้าไนกี้ที่ครีบดิ เร็ว แรง ทะลุทุกความเร็ว ส่วนเน็ตของเราก็ไม่ใช่ไก่กาอะไรเล่นนะครับ ติดหนึบ เหนียวแน่น ใครโดนเป็นต้องร้อง เรื่องมันเริ่มจากที่เน็ตไปท้าทายฉลามไนกี้ว่า เฮ้ย ฉลามไนกี้ แน่จริงมาจับฉันให้ได้สิ ฉลามไนกี้ได้ยินก็ของขึ้นเลยครับ ฮึมคิดว่าฉันจะจับแกไม่ได้หรือไง มาเลย ทั้งคู่เริ่มวิ่งไล่จับกันกลางทะเล ฉลามไนกี้ใช้ความเร็วของไนกี้พุ่งเข้าใส่ แต่เน็ตก็หลบได้ด้วยความเหนียวหนึบ โอ้ยลุ้นระทึก สุดท้ายฉลามไนกี้ก็พลาดท่าครับ เน็ตดักทางไว้แล้วก็จับโป๊ะติดแงกเลยครับ สรุปแล้วเน็ตเป็นฝ่ายชนะไปในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะความเหนียวหนึบชนะความเร็วไปได้ บทเรียนวันนี้ก็คือ อย่าประมาทคู่ต่อสู้นะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย